เณรน้อยกับบันทึกสยองขวัญหลังกำแพงวัด ตอนกระหังลงกินผี เณร เณรอยู่ไหมไปพายเรือเล่นกัน วันนั้นผมเพิ่งเรียนสวดมนต์แม่บทเสร็จก็พอดีนายจ้อนมาเรียก ตอนนั้นที่วัดน้ำท่วม มันเอ่อท่วมช้าๆ จากวันแรกในวัดก็เพียงแค่ข้อเท้า แล้วก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆจนเลยสะเอว ผมก็ไม่เห็นว่าคนที่นี่เขาจะรู้สึกเดือดร้อนอะไรกัน สมัยนั้นเดินทางไปไหนมาไหนก็ยังใช้เรือกันอยู่เลย เด็กวัดหรือพระที่วัดนี้ก็จะพายเรือเป็นกันทุกคน ตอนแรกผมก็พายไม่เป็นหรอก แต่ว่ามีนายจ้อนนี่แหละที่เป็นคนสอนให้ เช้าวันนี้นายจ้อนกับเพื่อนอีกสองสามคนก็เอาเรือมารอรับผมที่หน้ากุฏิ ผมขออนุญาตหลวงพี่แก้วแล้วท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่สั่งว่าอย่าไปยุ่งแถวแถวป่าช้าหลังวัดเด็ดขาด แล้วท่านก็กำชับกับนายจ้อนและสมัครพรรคพวกว่าอย่าพาผมไปซนที่ไหนไกลนัก และให้กลับมาทันเพลด้วย พอออกเรือมาได้สักหน่อยผมก็หันไปถามนายจ้อนว่า แล้วตกลงเราจะไปไหนกันล่ะ ก็ไปเก็บมะขามเทศในป่าละเมาะหลังวัดกันไง ช่วงนี้หน้ามะขามเทศกำลังแก่จัดเต็มต้นไปหมดเลย แล้วมันจะเหลือถึงเราเหรอ จะมีใครเก็บไปหมดแล้วหรือเปล่าอ่ะ ไม่หรอกเณร ช่วงนี้น้ำท่วม ใครไม่ชินทางแถวนั้นมีหวังเรือล่มได้เลยนะ แล้วยิ่งถ้าเจอกิ่งที่มีมดตะนอยด้วยล่ะ รับรองโดดน้ำกันสนุกแน่ ตอนนั้นพวกเราออกมาไกลจากวัดมากแล้ว เราต้องข้ามแม่น้ำด้วยไหมจ้อน ข้ามสิเณร ข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ อีกนิดเดียวก็จะถึงดงมะขามเทศแล้ว แถวนี้หนามระกำใต้น้ำมันเยอะ พอน้ำลดน้ำมันก็จะออกดอก นั่นไงดงมะขามเทศ เอ มันดูเงียบๆชอบกลแฮะ รู้สึกแปลกๆจังเลยแฮะ พายระวังนะตรงนี้มีหนามระกำกับตอมะขามเทศด้วย มาถึงสักที จะปีนไปเก็บมะขามเทศด้วยก็คงจะไม่เหมาะ ตอนนั้นพวกเราได้มะขามเทศกันมากพอแล้ว และขณะที่กำลังจะกลับลงมานั่นเอง เสียงอะไรอะ กะ กะลอก ไม่น่าจะใช่นะ กระหังมากกว่า เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ ดูโน่น นะนายเสม นายเสมหลังวัดนี่ เร็วเร็ว มันตามเรามา ทำไมขากลับนี่มันไกลจังวะ เย้ เห็นวัดแล้ว นี่เราปลอดภัยแล้วใช่ไหมอ่ะ จอนเล่าเรื่องในเสพให้เราฟังหน่อยสิ คืนนั้นทุกคนค้างที่นั่นกับเณร แม้จะเป็นคืนเดือนมืดแต่ทุกคนกลับตาสว่าง เสียง เสียงอะไรอ่ะ สวัสดีครับ แวะมาเฉลยเรื่องกระหังนายเสมให้ฟังกันครับ พอทักเรื่องนายเสมเท่านั้นแหละนายจ้อนก็ออกอาการเลยครับ เขาว่าวันนั้นเขาไปธุระกับหลวงพี่คลอระหว่างทางผ่านป่าช้าก็เห็นอะไรแปลกๆ และนั่นก็คือนายเสม นายเสมคงจะรู้ตัวว่าถูกแอบมอง ตอนนั้นก็แค่คิดว่าเขาเป็นคนแปลกๆ ดูน่ากลัว คิดว่าเป็นแค่คนบ้า แล้วเรื่องก็มาเฉลยก็ตอนที่ไปแอบซนกันนี่แหละครับ เล่ามาจนฉันเช้าเสร็จก็ได้ยินเสียงนายจ้อนเรียก เณรวันนี้หาอะไรทำกันดีไหม โอเค